วันนี้เราจะลงกระชังค่ะทุกคนมาลุ้นกันว่าสิเป็นบอ มีแต่แก๊งสาวๆ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เพจสีเหลืองสาวผู้ไทยเมื่อนี้อยู่โคกนะคะ แล้วก็ไปเดทมักลำใหญ่ต้นตรงข้างเฮือนาฟังผุนมา เดี๋ยวมาซิมกัน นี่แม่เดทมา อืมหมด ตอนนี้เราจะมีภารกิจให้ เอฟ ซี เขาติดตามว่ามาเฮ็ดหยัง อืม บ่รู้ว่าพันหยัง เม็ดใหญ่แต่เนื้อน้อย ทุกคนมึงหมด
ต้องให้ถือทางเขาละจับเอามุมเลย
วันนี้เราจะเอากระชังปลาลงนะคะ วันนี้
เออเออเอาต่อลงไปดีแล้วล่ะ
<laughs> มือเดียว
เมื่อไหนก็ใส่ได้หมดแล้วล่ะ
วันนี้เราจะลงกระชังค่ะทุกคนมาลุ้นกันว่าสิเป็นบอ มีแต่แก๊งสาวๆนะคะ น้องเว็บ น้องเว็บกำลังอันอันนั้นไม้ให้อยู่นะคะต่อไม้ให้อยู่ ไม่รู้จะเป็นหรือว่าเปลี่ยนให้ทุกคนท้าติดตามค่ะ
ตรงนี้ก็คือนั่น เอาไปพุ่นบอก เออนั่นกับหนุนไปพุ้นมาไปซะก่อน นั่นกับหนุนไปพุ้น เอานี้นั่นนี่นะแนวนี้ละ อันนู้นจุ๊บให้นะนั่นเอาไปดึงไปก่อนนู้นก็ไปอยู่มุมนู้น ไปน่ะเชือกไว้นู้นนู้นน่ะดึงเชือกยาวไว้นี่นะดึงเชือกยาวไว้ เออให้นั่นนั่นไปกับแม่ แล้วคนละมุมแม่จะอยู่มุมนี้แล้วให้นั่นนั่นไปมุมนั้น
เว็บดึงไว้
เออปล่อยปล่อยเชือกยาวลงมาเรื่อยๆ
ปล่อยมาปล่อยมา
เออดึงขึงไปก่อนอย่าเพิ่งมัดขึงไปก่อน
ตรงนี้ของนุ่นอยู่ตรงนี้
เออยึดเลยแบบนี้
มัดเลยมัดเลยเว็บมัดเลย
มัดเลยคนละ
มัดไว้เลยเว็บมัดไว้
บอที่แต่อันนี้สินค้ามันถึง
มักซิดาจ้า มาค่ะ
หืม
เอฟ ซี เบอร์มักซิดา
เอาต่อลงไปต่อลงไป
สองหน่วยก็คือว่าเอ็ดก็สร้างไปอะค่ะ
ต่อต่อไปแน่น
เก็บมักซิดาไปพร้อม
ตัวนี้ ๆต่อแน่น
เนาะตรงนี้ก็พร้อม
กูดกซะละ
ทุกคนภารกิจวันนี้เสร็จแล้วค่ะนะคะ เพื่อนหญิงพลังหญิงเวอร์นะคะ ก็ต้องขอบคุณน้องเวฟด้วยนะคะ วันนี้มาเอิ้นเลยไม้ให้แล้วก็ต่อไม้ลงให้นะคะ ทุกคนบรรยากาศประมาณนี้ วันนี้มีแต่แก๊งสาวๆ อีแม่อีลานะคะนั่นๆนะคะอีลาคือซอยยักกันไปกันมาซื้อๆนะคะ ทุกคนนี่เดี๋ยวจะเอาป่ามาลงให้ทุกคนท้าติดตามว่าอีลาเสียวป่าอีหยังมาลงเดี๋ยวท้าติดตามเร็วๆนี้นะคะเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาบรรยากาศนะคะ ลงกระสังป่าที่โคกหนองนามาฝากด้วยฝีมือเพื่อนหญิงพลังหญิงนะคะ ให้คนท้าติดตามนอกจากนั้นก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจสีนสาวไทยเด้อจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะ ทุกคนบ๊ายบายอันนี้ อันนี้รักเสือมักซิดานะคะนั่นเอาให้เมื่อกี้จุบเอาละสามหน่วยไปมือกันค่ะบัดนี้ เพจเวียกอื่นต่อกันค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ